สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ 30 ตุลาคม 2564 ค่ะลูกค้า เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะ มารีวิวรถไถKubota L3408 ปี 51 ค่ะ คันนี้สภาพเดิมๆค่ะลูกค้า ทางร้านยังไม่เก็บงานแล้วก็ยังไม่ล้างเลยค่ะรถเพิ่งมาถึงประมาณ 4-5 วันค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมารีวิวแบบ เดิมๆให้ดูก่อนค่ะ สภาพเดิมๆค่ะ เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะลูกค้าคันนี้เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ เป็นรุ่นKubota L3408 เครื่องยนต์3สูบค่ะเล่มเอกสารครบค่ะ คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 189,000 บาทค่ะ 189,000 บาทพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นค่ะลูกค้าใบมีดดันหน้าผานพวนค่ะ ในราคา 189,000 บาททางร้านพร้อมเก็บงานปรับสภาพให้นะคะลูกค้า เก็บสีบางจุดค่ะ เช็คจุดรั่วซึมลูกหมาลูกปืนค่ะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบอกกองใหม่เช็คน้ำมันไฮเช็คระบบไฟค่ะลูกค้า รถออกจากร้านพร้อมใช้งานเลย เช็คจุดรั่วซึมให้ด้วยค่ะ พอดีแม่ค้าเก็บงานไม่ทันค่ะลูกค้าแม่ค้าจะเรียงไล่เก็บงานคันที่ เรียงคิวเก็บงานคันที่ติดจองก่อนค่ะ แล้วก็คันนี้เดี๋ยว จะเก็บงานคิวถัดไปค่ะ แรงดุดันค่ะลูกค้า34แรงม้าค่ะ3สูบค่ะเครื่องยนต์ คันพอดีขับค่ะไถในไร่ในสวนในนาค่ะ ขายแค่ราคา 189,000 บาทพร้อมเก็บงานให้ค่ะ ท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียด เพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 098-2601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันค่ะลูกค้าจันทร์ถึงอาทิตย์เลย ลูกค้าสะดวกมาชมมาเทสรถวันไหนก็ โทรนะสอบถามแม่ค้าได้ค่ะ ว่ารถไถติดจองหรือว่ายังหรือว่าขายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวโทรสอบถามแม่ค้าได้ค่ะ หรือว่า add ไลน์ได้ค่ะลูกค้าอยากดูภาพเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติม add ไลน์ได้ที่เบอร์ 0982601158 ค่ะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นค่ะใบมีดด้านหน้าผานพรวนค่ะ ค่ะแล้วก็ได้ชมวิดีโอการทำงานของรถไถKubota L3408 ไปแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 098-2601158 ร้านรถไถมือสองเราที่ขอนแก่นค่ะ ในราคา 189,000 บาทค่ะทางร้านก็ปรับเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ด้วยค่ะลูกค้าส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะ เสียงเดิมๆค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเปลี่ยนไฟหน้าให้ใหม่ค่ะ ไฟหน้าแตกค่ะ ใส่กระจกค่ะ เก็บสีบางจุดแล้วก็ใส่ไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวไฟเบรกค่ะ ต้องเช็คให้พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยววันนี้จะ อันนี้คือสภาพเดิมๆค่ะ สภาพเดิมๆที่ยังไม่เก็บงานค่ะลูกค้า อันนี้คือสภาพเดิมๆยางสวยสี่เส้นค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการรีวิวรถไถKubota L3408 เพียงเท่านี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ โทรสอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมได้ค่ะ ฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมารีวิวเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ